นี่คือแลนด์มาร์คใหม่ใจกลางกรุง โครงการใหม่หรูหรา ห้างติดสวนลุมพินี ไม่ใช่แค่หรูที่นี่มีสวนกลางเมืองกว่า เจ็ด ไร่ วิ่งออกกำลังกาย นั่งชิล หรือถ่ายรูปก็ปังได้ทั้งหมด และที่นี่คือ Central Park หรือโครงการดุสิต Central Park สายกินคือสวรรค์ ร้านดังระดับโลกและมิชลินไกด์มาครบ มุมถ่ายรูปเพียบแสงดีทุกจุด ครบจบว้าว ที่นี่ยังมีบันไดเลื่อน จุดถ่ายรูปยอดฮิต การออกแบบที่ไขว้กัน จุดแลนด์มาร์กอีกจุดหนึ่ง รวบรวมร้านดังเพียบ ไม่ว่าจะเป็นร้านแฮมเบอร์กสาขาแรกในไทยอย่างคีวะมิยะ หรือจะเป็นร้านชาหรือกาแฟก็มีให้เลือกเพียบ และที่นี่ยังมีป๊อปมาร์ทสาขาใหญ่ที่เต็มไปด้วยความอลังการ หรือจะเป็นพาร์คไซด์มาร์เก็ตโซนที่รวมร้านดังและร้านสตรีทฟู้ดมากกว่า เจ็ดสิบ ร้าน รวมไปถึงร้านที่ได้รางวัลมิชลินไกด์ที่เยอะที่สุดในกรุงเทพให้คุณอร่อยครบจบในที่เดียว วิวมหานครพื้นที่สีเขียวบนอาคารที่ใหญ่ที่สุดในไทย สามารถรับชมวิวสวนลุมพินีและเส้นขอบฟ้าของกรุงเทพได้แบบพาโนรามา หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เป็นปอดให้กับกรุงเทพที่สามารถมาเดินเล่นพักผ่อนหรือทำกิจกรรม ได้อย่างครบถ้วน ได้ครบทั้งที่สุดของความอร่อยและที่สุดของวิวธรรมชาติใจกลางเมืองเลยละ คุณสามารถเดินทางมายัง Central Park ได้มากมายหลายวิธี เนื่องจากว่าตั้งอยู่ในทำเลใจกลางของกรุงเทพ หรือแม้แต่รถไฟฟ้า บี ที เอส และ เอ็ม อาร์ ที Central Park ปักหมุดด่วนใครไปมาแล้วคอมเมนต์เลย